มันก็ไม่ได้เรื่อง เช้ารุ่งขึ้นแกมาหาผมที่บ้านเลยเอากาแฟมาให้ผม
โอเคนะ ครั้งแรก คุยเพื่อเปิดตัวแต่ไม่ได้คุยหมดเพราะคุยไม่รู้เรื่องใช่ไม่ใช่ อย่างที่บอกว่าครั้งแรกคุยไม่รู้เรื่องคุณจะซ้ำไหม ซ้ำพี่เปียกซ้ำวันรุ่งขึ้นเลยใช่ไม่ใช่
ครับ
แม่เขายังซ้ำอาทิตย์หนึ่งไปทีหนึ่งพี่เปียกซ้ำวันรุ่งขึ้นเลยนี่คือเก๋าจริง
ครับ
นะฮะเก๋าจริงนี่เก๋าเจ้งนะฮะ
บ้านอยู่ใกล้กันครับแกนุ่งเกงขาสั้นไปเลย
อ๋อ ฮะ
ไปถึงเสกเอ้ากาแฟ
อืม
กาแฟก็กาแฟผม
อืม
แกก็ชวนผมอีก ทุกคนเชื่อไหมวงกลมสองวงกลมทำให้ผมได้เป็นเงินแสนทุกวันนี้
ปรบมือดังๆเลย ไอ้สองวงกลมอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
กระดาษแผ่นเดียวแกเขียนวงกลมมึงพี่ พี่มึง แต่ทุกวันนี้เริ่มกลับแล้ว มึงพี่ ผมจะแสงละ
<laughs> มาทีหลังแซงได้ด้วยโอ้โห ไม่ได้เอาเปรียบเนาะ
ไม่ได้เปรียบครับ
ใช่ไหมเขาเป็นคนชวนแต่เรามีสิทธิ์แซงได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ดีไหมครับธุรกิจเราแซงคนที่มาก่อนได้ด้วยดีไหม เอาฟังต่อ
แต่แม่ทีมผมดีอย่างหนึ่ง
ครับ
ทิ้งดิ่งให้ผมเลย
ครับ
ผมทำขาเดียวผมโชคดีที่ได้แม่ทีมอย่างพี่เปียกครับปรบมือหน่อย
โอ้โหปรบมือให้พี่เปียกด้วย คือช่วยกันทั้งทีมทำงานช่วยกันเราไม่ได้หาคนเดียว
ครับ ครับ
โอเค
แกหลอกล่อผม แกดิ่งมาเป็นแสนนี่ผมล้วนเป็นแสนนะครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โห
แสนบาทจริงๆเปิดดูได้
ครับ
แต่คราวนี้เมื่อฝนหยุดตก
ครับ
ผมตกกินอย่างเดียวเนี่ย
นั่นฝนหยุดตกก็ต้องออกมาหากินแล้ว
ครับ
ปรบมือดังๆด้วย แล้วเทคนิคที่พอเราโดนมาแล้วเข้าระบบแล้วได้ตังค์แล้วไปแนะนำเปิด
ครับ
mini agent ยังไงไปคุยยังไง
อ๋อเปิดมินิไม่ยากเลยนะ ทีแรกเราไปเปิดใจเนาะผม
เดี๋ยว พี่บอกไม่ยากใช่ไหม
ครับ
ถามเขาหรือยัง ไหนใครเคยไปนำไปเคยไปคุยเปิด mini agent บ้างยกมือหน่อยใครเคยไปพูดและนำเสนอเปิด mini agent บ้างยากไหมครับ ยากไหมครับ ไม่ยากอย่างเดียวด้วยโคตรยาก ที่มันยากเพราะอะไรคุณรู้ไหม ยากเพราะอะไร ยากเพราะอะไร คุณไม่เป็นเองอะคุณอ่อนเองอะมันเลยยาก ถ้ารู้วิธีอย่างนี้มันจะง่ายพี่ไปคุยกับใคร ไปเปิดยังไง mini agent ที่เปิดมา 4-5 mini agent เนี่ยคุยยังไงครับ
หนึ่งจำไว้นะครับการเปิดมินิเอเย่นไม่ใช่ขายของบาทสองบาทเนาะ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่อ้าว เท่าไหร่ mini agent เดี๋ยวเขาจะงง
บาทดีใครจะมีคิด
อ้าวเท่าไหร่นะอันแรกคือ 68,000 ก่อนใช่ไหม
68,000 68,000ครับ
เป็นตัวสูตร1สูตร2ใช่ไหม
ครับ
ได้ทั้งหมด80ขวดนะอันนี้ผมเขียนไว้ให้คุณเข้าใจนะลงทุนเท่าไหร่นะ
80 ขวด
68,000 ไม่ใช่ 86,000 68,000 แล้วปุ๋ยเม็ดอีกเท่าไหร่
68,000 ตอนนี้ช่วงโปรโมชั่น 6ล้อคือ9ตันครึ่ง
ครับ 9ตันครึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ 9.5 ตัน 157,700 บาท
150,000 แหม 700 บาท
โอเคไหม
ครับ
แม่ ลืมใช่ไหมปิดจนลืมหอบตังมาเนี่ยอยู่ข้างนอก
ไม่ครับแม่บ้านผมคิดเงินครับ
โอเคไหม
ผมจบเอกอังกฤษ เอกภาษาคณิตศาสตร์
อ๋อสุดยอดเลย ก็คือเนี่ยการเปิดมินิเอเย่นเบ็ดเสร็จลงทุนเท่าไหร่ฮะ200,000เท่าไหร่
ครับ 217,000
ใช่ไหม200,000เท่าไหร่
17,700นี่แหละ
เหรอ
ครับ
ประมาณนี้ป่ะ
ประมาณนี้ครับ
โอเค ใช้เงินประมาณนี้
ครับ
เยอะไหม
ไม่เยอะครับ
คนอื่นมองเยอะไหม โอ้ย 3,500ยังว่าเยอะเลยพี่เสกแม่งไปปิดทีละ200,000 200,000เขาปิดยังไงวะ
นี่ผมลงใต้5มินินะเนี่ยพรุ่งนี้ผมเดินทางลงใต้ถึงสุไหงโกลก
นั่น นะเอานี่ก่อน
วันนี้
เอานี่ก่อนว่าปิดยังไงที่คอนบุรี
ครับ ที่คอนบุรีเนาะที่แรก เขาใช้ปุ๋ยตันเดียว แกเป็นอบตชื่ออบตพิชิตอ่ะ
คนแรกที่พี่ไปปิดเลยใช่ไหม
ครับผมไม่เปลี่ยน
ปิดก็คือเขาซื้อปุ๋ยเราแค่
ซื้อหนึ่งตัน
ตันเดียวเพราะว่าเขาจะเอาไปทดลองใช้ในไร่เขาก่อนใช่ไม่ใช่อยู่ๆมาคุยปุ๊บปิด200,000กว่าคุณว่ามันมีไหม
ไม่มีแล้วครับ
มีแต่น้อย
น้อยน้อย
น้อยพิเศษยังทำไม่ได้เลยแต่มันเริ่มต้นจาก1ตันแรกก่อนใช่ไม่ใช่มันเริ่มจากปุ๋ยกระสอบแรกก่อนใช่ไม่ใช่ อ้าวไงต่อพี่พอตันแรกแล้วไงต่อ
ตันแรกเสร็จปั๊บผมไปท้าเลยพี่เขาเจาะบาดาลเนี่ยผมเนาะ
ครับ
พี่ แปลงดินทรายเงี้ยข้าวโพดถอดยอดเนาะ พี่ได้ก็
ปลูกข้าวโพดก่อน
ได้ตันเดียวเต็มที่เลยเนาะ
ไร่ละตัน
เอาอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้อะไรตันใช้ผมนะผมประกันราคา
นั่น
ผมเป็นทักษิณเลยประกันราคาเลย
นี่
ถ้ามันได้น้อยน้อยกว่านี้มาเอาเงินจากผมให้ครบตัน
ลูกล่อลูกชนต้องมีไหม มีไหมเพราะเราอยากให้เขาเป็นลูกค้าเราใช่ไม่ใช่เขาทำเยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะเป็นคนมีตังค์ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อย่าลืมนะเราต้องมั่นใจปุ๋ยแล้วก่อนนะครับ แต่ต้องมีคำว่าแต่นะ ผมไม่พี่ใช้ไงพี่ต้องใช้งั้น
ต้องใช้ตามสูตรที่เราบอกด้วย
ครับ ครับ
ดีไหม นี่เขาพูดอย่างนี้ให้ใช้ตามสูตรที่เราบอก
ครับ ต้องตามสูตรแล้วครับ
แล้วการันตีให้ด้วยถ้าไม่ได้ตามที่บอก ทำไง
ผมประกันราคาเหมือนทักษิณเลย ผมให้เพิ่ม
นั่น
แต่ได้เกินผมขอได้ไหม
<laughs> โอ้โหเฮ้ยคำนี้ผมเคยใช้ว่ะคำนี้ผมเคยใช้เอาลอกจากผมเหรอ
ผมก็จากอาจารย์นั่นแหละ ครับ
ดีเลย ลอกเรื่องดีๆได้ไหม
ลอกจากคนสำเร็จดีไหม
ดีโอเค
ครับ ผมใช้อย่างนี้เลย
พอเขาใช้ปุ๊บ
จากตันหนึ่งแกได้ตันครึ่ง
โอ้โหมากกว่าเดิมมาอีก500 โล
ตันครึ่ง นี่แกเก็บเกี่ยวไปเมื่อวานนี้
ครับ
แล้ววันนี้ตอนนี้ มือขวาผมขายปุ๋ยเนาะ
ครับ
เป็นลูกตอนนี้คุณแม่เขามา อยู่ห้องแรกห้องอนุบาลนะครับ เกือบ2 ตันต่อ1ไร่ข้าว ผมงงเลยเกือบ2
ฮะ
ตันน่ะถ้าทางเหนือเนาะเขาเรียก2
ข้าว นาข้าวปกติ
เกวียนใช่ไหม
600 โล700 โลต่อไร่ถือว่าสุดยอดแล้ว1 ตันหรือ1เกวียน 1,000 กิโลต่อไร่ถือว่าโคตรโคตรแล้ว
อันนี้ตันกว่า
อันนี้ตันกว่าเกือบ2 ตัน
งวงหักเลยแล้วพี่นามันติดทางตอนนี้
เป็นไง
ใคร ถามไปถามมา
สนุกเลยถอนกันมันเลยดิใช่ไหม
สนุกเลยครับ
เขามาดูตัวอย่างแล้ว
ผมก็เลยสนุก
ครับ
ครับผมก็เลยสนุกตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่เนี่ย
แล้วถามว่าได้มินิเอเย่นแรกเพราะว่าเขาใช้แล้วได้ผล
ได้ผล
แล้วพี่ไปปิดเขายังไง
ก็ไปปิดแกก็บอกแกก็มา เมื่อวันที่ว่าอาจารย์คุยตอนเย็น
พามาที่บริษัท
ครับ
พามาเจอผู้บรรยายพามาเจอผมนี่คือขั้นตอนของพี่เสกนะ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้ไปคุยเองปึ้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 งนะไปทดลองคือซื้อหนึ่งตันใช้พอได้ผลติดตามผลงานไปการันตีให้เขามั่นใจแล้วตามผลงานพอตามผลงานพอได้ผลปุ๊บดึงเข้าบริษัท
ติดตามผลงาน แล้วมั่นใจ
เป็นวิธีที่สุดยอดที่สุดแล้ว พอเข้ามาบริษัทแล้วเป็นยังไงเขาเปิดใจง่ายไหม
ง่ายครับ
เหรอ
เขาได้ผลผลิตตามที่ เกินเป้าหมาย
ครับ
ผมก็ให้อาจารย์น้ำมนต์ส่งไม้ต่อ
ครับ
วิ่งผลัด4 คูณ 100อาจารย์ส่งเข้าวิ่งเข้าเส้นชัย แค่นั้นก็จบ
จบเลยอาจารย์น้ำมนต์ก็เขียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บได้อย่างนี้ลงทุนเท่านี้เอาตังค์มาจบเลย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ง่ายไหมครับ ง่ายไหมแต่ถ้าคุณอยากจะปิดให้ได้แบบนี้โดยที่ไม่มีอาจารย์น้ำมนต์คุณต้องคุยให้ได้เหมือนที่ผมคุยการปิดมินิเอเย่นให้ได้ว่าเขาจะได้อะไรจำได้ไหมครับ ไปฝึกบ่อยๆเนาะแต่ถ้าใครยังพูดไม่ได้ทำแบบพิเศษได้ไหม ตัวเองเป็นทัพหน้าไปลุยก่อนเอาปุ๋ยให้เขาได้ ซื้อไปทดลองใช้ก่อนแล้วไปเก็บข้อมูลมาพอได้ผลดึงเข้ามาเจอผมได้ไหมครับ มาเจอผู้นำเราได้ไหมครับนี่แหละมันจะง่ายสำหรับคุณคุณไม่ต้องไปคิดเองดึงมาให้ได้จบแต่เขาจะมาไม่มามันต้องดีถ้าไม่ดีเขาจะมาไหม
ถูกต้องครับไม่มาเลยครับ
ไม่มาแล้วครับจบเลย
เขามีเราสอบไปเพียงหน้าบ้านนะครับ
นะฮะ
<laughs>
แต่วันนี้เอเย่นแรกปุ๊บเอาแล้วมันมา4-5เอเย่นมันมายังไงอ่ะก็ทำแบบนี้เลย
ก็แบบเดียวทำนองเดียวกันครับ
ครับ
หมอลำไหนฟังเพราะๆแล้วก็ฟังบ่อยๆถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถูกต้องไหม เพลงไหนไม่เพราะไม่ติดหูเราไม่ฟัง นะครับแต่จำไว้นะครับ YouTube ผมเข้าไปเปิดใจเนี่ยผมเปิด YouTube มันสำปะหลัง
อ่า
ข้าวโพด
อ่า
แล้วจำไว้นะครับเป็นนักขายเนาะเกาให้ถูกที่คัน
อืม นั่น
เขาคันแขนคุณบอกว่าเขาคันแขนคุณไปเกาหลังจะหายคันไหมครับ
อืม
ไม่หายเนาะคนบ้าแล้วเนาะไปคันหลังไปเกาแขนเนาะ
พี่เสกกำลังบอกพวกคุณว่าคุณต้องรู้ว่าเขาอยากมีอยากเป็นอยากได้อะไรใช่ไม่ใช่รู้ว่าเขาคันตรงไหน
<laughs> นะครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหม
ครับเสร็จแล้วลายนี้เนาะที่ผมปิดมาเอาที่เข้าธนาคารครับธกส
อืม โอ้โห ปรบมือด้วย ตังค์ไม่มีสิท่า
ไม่มีครับ
ตังค์ไม่มีแต่พอเขามั่นใจ
เขามั่นใจ ครับ
ไม่มีก็ต้องหาไม่มาก็ต้องกู้ไง
ครับ
โอเคไหมอย่าไปคิดแทนเขาอุ้ยไม่มีเอาไปสักครึ่งตันก็พอนู่นนี่นั่นไปคิดแทนเขาใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ไปหลอกเขาใช่ไหมเราหลอกให้เขามารวยใช่ไม่ใช่ เราได้ธุรกิจด้วยได้ตังค์ด้วยไปขายปุ๋ยเราได้ตังค์ด้วย
ใช่ ใช่ และต่อยอดแม่บ้านเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ผมลงไปตอนนี้
นั่น
นะครับต่อยอด
เขามั่นใจแล้วเริ่มแนะนำต่อเริ่มมีลูกค้ามาแล้วโดยที่เราไม่ได้หาเองใช่ไม่ใช่คนที่ใช้ดีแล้วแนะนำบอกต่อบอกต่อนี่คือคอนเซ็ปต์ธุรกิจเราที่มันง่ายมากมันมาจากคำว่าดีคำเดียวแล้วบอกต่อใช่ไหม
ครับ
แต่เราอะต้องไปขยี้ว่าดียังไง
ครับ
ใช้แล้วเป็นยังไงต้องไปขยี้ถ้าดีแล้วยังไงต่อเนี่ยตัวเราต้องทำแบบนี้หน้าที่พวกเราเท่านั้นดีไหมครับหน้าที่เราเท่านั้นคือดียังไงดีแล้วยังไงต่อ เอาเลยไหม ใช่ไหม นะครับผม
แล้วจะไม่มีคำหลุดปากจากลูกค้าแล้วพี่จะขายหมดเหรอ
น่า
9 ตันครึ่งทุกคนว่าเยอะไหม
380กระสอบ25 โล
ผมว่าไม่เยอะนะ ไปส่งผม9 ตันครึ่งเนี่ยถ้าผมขายจริงนะไม่พอขาย
ครับ
ผมพยายามเอาไปที่10 ลูก 10-20 ลูกรถผม4 ประตูเนาะ ลองแบก1 ตันนี่แอนแต้เลยนะ ผมแบกขึ้นน้ำหนาวแค่20 ลูกถามแม่บ้านดูครับ
ครึ่งตันครึ่งตัน
โอ้โห เกือบแย่กัน
มัน balance มั้งผมว่าพี่นั่งหน้าปุ๋ยผมอยู่หลังมัน balance มาก สุดยอดนะพี่เสกแล้วตอนนี้กำลังจะไปเปิดตลาดที่ภาคใต้ต่อจากคำแนะนำของลูกค้าที่ใช้แล้วดีเนี่ยมันต่อยอดได้เราต้องเป็นตัวขับเคลื่อนที่ไปหาลูกค้าคนนั้นๆดีไหมครับ
แซวแซว ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจพี่เสกมั่นใจว่าปุ๋ยผมดีตอนนี้ที่ทำตลาดมาเปิดมา 4-5 เอเย่นแล้วเนี่ย นี่แค่6ไม่ถึง6เดือนด้วย
ครับ
ไม่ถึง6เดือนนะครับไม่ถึง6เดือนนะที่พี่เขาทำตลาด
ผมเข้ามาวันที่ 10 มิกา
6 เดือนแล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วประมาณ6เดือนนะเต็ม
ครับ 6 เดือนผมเจาะบาดาลสัก5 เดือนผมเพิ่งมาวิ่งอาทิตย์กว่าๆเนี่ย นะครับ
โอ้โห
ผมตั้งเป้าหมายเนาะภาคอีสานเนี่ยสัก20มินิ ใต้สัก20
นั่นโอ้โหตกกันบานเลยครับเนี่ย
เหนือสัก 20
โอ้โห
ถ้าได้20มินิแล้วมันแตกแหนงไปล่ะทุกคน นะครับประธานชานใช้เถอะประธานชานใช้เถอะ
<laughs> เออประธานเสกผมหน่อยใช่ไหม
ครับ
หน้าตาดีได้เปรียบนะฮะ
แต่ผม ครับ เรื่องหน้าตาเนาะตอนชื่อช่วงก่อนไอ้นั่นน่ะก่อนที่ว่าจะฝนตกเนาะ
ครับ
ผมไปช่วยบุกงานหลวงให้ลูกน้อง ตากแดดตอนนี้แม่บ้านพาไปหาหมอ
อ่า
หมอไปเอ็กซเรย์อะไรทุกอย่างตรวจลงตรวจเลือดบอกคุณแพ้เหงื่อขั้นรุนแรง
ฮะ
คุณต้องทำงานห้องแอร์เท่านั้น
โอ้โห
ผมมีนิดเดียว
เหมาะ เหมาะกับ PNK เนี่ยเหมาะ
เกือบจะกำคอหมอแล้ว
กูเจาะบาดาลให้กูไปห้องแอร์ยังไง
กูเจาะบาดาลกูอยู่กลางแจ้ง <laughs> ห้ามให้เหงื่อออกเลยนะพี่เพราะพี่แพ้เหงื่อขั้นรุนแรง
ครับ แล้วเห็นบอกว่านอกจากแพ้เหงื่อเป็นเบาหวานด้วยใช่ไหม
เบาหวานขาผมหมอจะตัดขาผม
อ้าวทำไมอ่ะ
ถามพี่เปียกมันกินถึงกระดูก
เหรอ
ถามอาจารย์กอดูก็ได้
คือมันเป็นแผลใช่ไหม
แต่ว่าผมไม่บอกช่วงแรกๆเนาะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอายกลัวอาจารย์กอดึงผมขึ้นเวที
อ่า อ๋อกลัวไปโชว์เขา
กลัวอาจารย์น่ะดึงผมขึ้นเวที
แล้ววันนี้ทำไมไม่กลัว
เอาไม่กลัวมันหายแล้วเนาะ
<laughs>
หายแล้วจริง
นอกจากขายปุ๋ยแล้วยังกินอาหารเสริมเราทุกตัวโชว์เลย
นี่ครับขาผมที่
นี่ จะตัดอยู่แล้ว
จะตัดอยู่แล้ว
แห้งกิ๊บเลยนี่
รูป before after มีหมด
นี่เลย
ถึงกระดูกเลยนะ
เอาถกให้พี่เขาหน่อยพี่เปิดซิปให้พี่เขาดูหน่อย
นี่
พี่เปิดซิปให้เขาดูหน่อย
ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้จัดการนี่รู้ตอนไปเพชรแท้เนี่ย
พี่เสกเปิดให้เขาดูนิ้วโป้งหน่อย
อะไรครับ
เปิดให้เขาดูนิ้วโป้งคนนี้จะดูนิ้วโป้งเนี่ย
ยังไม่รอเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่รอวันนี้
เอปรบมือให้พี่เสกทีนึงฮะ อันนี้คือพี่เสกทานอาหารเสริมแล้วด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พี่เสกสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำแบบนี้มันมาจากคำว่าดีคำเดียวใช่ไม่ใช่ มั่นใจด้วยใช่ไม่ใช่พอมั่นใจแล้วดีแล้วกล้าอีกต่างหากแกก็เลยได้แบบนี้มาเพราะฉะนั้นการปิด million หรือจะควักเงินจากลูกค้าที่หลักแสนคุณคิดว่าหลักพันมันยากคุณอย่าไปหวังหลักแสน มันต้องคิดว่าเราทำได้ใช่ไม่ใช่พี่เสกทำได้เราทำได้ไหมครับ เขาทำ